โรงพยาบาลรามคำแหง 2 เปิดตัวอย่างเป็นทางการพร้อมศูนย์รังสีรักษา 4 มิติสุดล้ำ ที่ได้รับการรับรองมาตรฐานระดับสากลจาก AACI สหรัฐอเมริกา ซึ่งเป็นแห่งแรกในเอเชียแปซิฟิก มาพร้อมเทคโนโลยีสุดล้ำ Surface Tracking เพิ่มความแม่นยำในการรักษาผู้ป่วยมะเร็ง โดยมีเหล่าคนดังร่วมแสดงความยินดีคับคั่ง อาทิ กระแต ศุภักษร กีต้าร์ ศิริพิชญ์ และอีกมากมาย นอกจากนี้ยังมีแผนกเด็กที่ออกแบบร่วมกับ Miki House สร้างบรรยากาศอบอุ่นเป็นกันเองเพื่อให้เด็กๆได้รับประสบการณ์ที่ดีในการรักษา โดยภายในงานได้รับเกียรติจาก ดร.ฤกขจี กาญจนพิทักษ์ ประธานเจ้าหน้าที่บริหารกลุ่มบริษัทโรงพยาบาลรามคำแหง ร่วมด้วยนายแพทย์วิชัย ศรีมนัส ผู้อำนวยการโรงพยาบาลรามคำแหง 2 นายแพทย์ศิริพงศ์ เหลืองวารินกุล กรรมการบริหารโรงพยาบาลรามคำแหง 2 และทีมผู้บริหาร
ก็วันนี้เนี่ยก็เป็นวันที่ โรงพยาบาลรามคำแหง 2เนี่ยได้มีการเปิดตัวอย่างเป็นทางการ แล้วก็ได้รับความ ร่วมมือแล้วก็จากแขกนะครับโดยเฉพาะผู้บริหารของแต่ละโรงพยาบาล ชุมชนข้างเคียงผู้บริหารองค์กรรัฐ ที่อยู่ข้างเคียงกับโรงพยาบาลรามคำแหง 2จนถึงคนไข้ที่เคยใช้บริการเราทั้งโรงพยาบาลรามคำแหง 2และโรงพยาบาลรามคำแหง 1ทั้งหมดเนี่ยมันทำให้เรามีความรู้สึกภูมิใจในความเป็นหมอของเราซึ่งเราได้ประสานความเป็นหมอกับความเป็นผู้บริหารที่จะมาสร้างโรงพยาบาลโรงหนึ่งคือรามคำแหง 2ของเราเนี่ยมันมีส่วนในการช่วยดูแลคนของเราในบริเวณกรุงเทพฝั่งตะวันออกในบริเวณมีนบุรีทั้งหมดเป็นความภูมิใจแล้วก็อยากจะขอขอบคุณพวกเราทุกคนที่มาช่วยกันทำให้ เนื้อหาที่พวกเราทำในวันนี้เนี่ยได้มีโอกาสออกไปแล้วก็ทำให้คนไข้หลายๆคนได้รับรู้ว่าวันนี้เนี่ยที่บริเวณกรุงเทพฝั่งตะวันออกเนี่ยเรามีโรงพยาบาลดีๆโรงพยาบาลที่ตั้งใจที่จะดูแลคนไข้ โดยเฉพาะคนไข้ที่เป็นคนไทยด้วยมาตรฐานของประเทศสหรัฐอเมริกาในราคาที่คนไทยสามารถเอื้อมถึงได้ทั้งหมดต้องขอขอบคุณพวกเราทุกคนนะครับแล้วก็ขอขอบคุณ ทั้งคนไข้ของเราขอบคุณทั้ง ผู้บริหารโรงพยาบาลในเครือของเราทั้งหมดนะครับต้องขอขอบคุณพวกเราทุกคนครับ
เราเองของเราเนี่ยพร้อมที่จะดูแลไม่ว่าจะเป็น โรคตั้งแต่เด็กแรกคลอดถึงสูงอายุนะฮะตั้งแต่โรคของทางตาหูคอจมูก สูตินารีเวชอายุรกรรมศัลยกรรมกระดูกเรามี หมออายุรกรรมพร้อมทุกอย่างนะครับสามารถจะดูแลท่านแล้วก็แพทย์ของเราที่นี่จะเป็นแพทย์ที่มีสามารถดูแลท่านด้วยมีความที่มีคุณธรรมและมีจริยธรรม
เราพูดถึงนวัตกรรมในโรงพยาบาลรามคำแหง 2 วันนี้เนี่ย ที่เด่นชัดที่สุดเนี่ยคือระบบการฉายแสงด้วยเครื่องเร่งอนุภาคที่ภาษาอังกฤษเราเรียกว่าเครื่อง LINAC แต่เครื่อง LINAC ตัวที่โรงพยาบาลรามคำแหง 2 มีเนี่ยไม่ใช่เครื่อง LINAC ธรรมดา เป็นเครื่อง LINAC เนี่ยซึ่งสามารถที่จะ ฉายแสงในระบบ 4 มิติได้ คำว่า 4 มิติก็คือในกรณีที่คนไข้เป็นมะเร็งที่เต้านมที่เราพบบ่อยในผู้หญิง หรือว่าเป็นมะเร็งที่ปอด เนื้องอกแถวนี้เนี่ยมันจะมีการเคลื่อนไหวตามหน้าอกตามช่องปอดที่มีผ่านการหายใจ เพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าเราไม่มีตัว4 มิติตัวนี้เนี่ยจะไม่มีเครื่องมือล็อกเป้า เพื่อที่จะฉายแสงให้ตรงโดนก้อนเนื้องอกโดยตรง โดยที่ไม่ทำอันตรายต่อเนื้อเยื่อปอด หรือเนื้อเยื่อหัวใจ ซึ่งจะทำให้คนไข้ มีอาการข้างเคียงจากการฉายแสงน้อยที่สุด อันนี้คือความภูมิใจในเรื่องเทคโนโลยี นอกจากนี้เนี่ยที่รามคำแหง 2เนี่ยเรายังมีเครื่อง MRI 3 เทสลาซึ่งในเครื่อง MRI โดยปกติที่เราใช้เนี่ยเป็น 1.5 เทสลาแต่โรงพยาบาลรามคำแหง 2เนี่ยอยากจะให้มาตรฐานการรักษาของเรานั้นเนี่ยมันสูงขึ้นกว่าโรงพยาบาลทั่วไป เราก็เลยยอมที่จะลงทุนติดตั้งเครื่อง MRI 3 เทสลาเพื่อที่จะทำให้ภาพของเราชัดเจน หรือไม่ในระบบล้างไตของเรานั้นเนี่ยในห้องล้างไตของเราเนี่ยเราใช้ระบบเป็น Double RO นะครับแล้วในห้องล้างไตของเราเนี่ยเราจะมีห้องแยกสำหรับคนไข้ที่เป็นส่วนตัวนะครับทำให้คนไข้นั้นเนี่ย รู้สึกมี privacy มีความรู้สึกว่าไม่ถูกรบกวนโดยคนไข้คนอื่นทำให้การล้างไตซึ่งต้องใช้เวลาประมาณ 3 หรือ 4 ชั่วโมงนั้นเนี่ยเขามีความรู้สึกสบายใจ แล้วก็เขาอยากจะมาล้างไตในช่วง 4 ชั่วโมงนั้นเนี่ยก็ทำให้เขามีคุณภาพชีวิตที่ดีขึ้นในระหว่างที่ล้างไต ทั้งหมดเนี่ย หรือแม้กระทั่งในแผนกเด็กของเราในแผนกเด็กของเราเนี่ยนอกจากเรามีหมอเด็ก ซึ่งเป็นผู้เชี่ยวชาญเฉพาะทางทุกสาขาแล้วเนี่ยเรายังมีการร่วมมือกับ Miki House ของประเทศญี่ปุ่น ซึ่งเป็นองค์ไอบริษัทที่ทำเครื่องผ้าเสื้อผ้าชั้นนำของโลก ในการออกแบบห้องพัก เราได้ Miki House เนี่ยมาออกแบบห้องพักในวอร์ดเด็กของเราทำให้เด็กที่มารักษาที่โรงพยาบาลรามคำแหง 2เนี่ยไม่กลัวโรงพยาบาล นอกจากนี้เสื้อผ้าที่เรา ในเด็กที่แรกเกิดเนี่ยเรายังใช้เสื้อผ้าของ Miki House จะทำให้ เป็นเสื้อผ้าที่มีความรู้สึกเนียนสบาย เพื่อทำให้เด็กที่มาคลอดกับโรงพยาบาลรามคำแหง 2 ของเรานั้นเนี่ยมีประสบการณ์ที่ดีตั้งแต่เกิดมาในโรงพยาบาลรามคำแหง 2 ก็สามารถที่จะมีเสื้อผ้าที่เป็นเสื้อผ้าเนื้อดีๆ มีความรู้สึกมั่นใจตั้งแต่เกิดในโรงพยาบาลรามคำแหง 2 ของเรา ทั้งหมดนี่ก็คงไม่สามารถพูดออกไปหมดได้ แต่ทั้งหมดเนี่ยคือความตั้งใจของพวกเราที่เป็นหมอ พวกเราที่เป็นทีมผู้บริหารที่อยากจะมาร่วมกันทำให้ บริเวณกรุงเทพฝั่งตะวันออกก็คือตั้งแต่มีนบุรีหรือบางกะปิหรือหนองจอกเนี่ยเรามีโรงพยาบาลดีๆโรงหนึ่งซึ่งเป็นโรงพยาบาลที่ไม่แพงแล้วก็มีมาตรฐานการรักษาประจำประเทศอเมริกา เพื่อที่จะพร้อมที่จะดูแลพวกเราต้องขอขอบคุณพวกเราแล้วก็ขอบคุณสำหรับคำถามวันนี้ด้วยนะครับ
ก็วันนี้นะคะรู้สึกก่อนอื่นต้องขอแสดงความยินดีกับทางโรงพยาบาลรามคำแหง 2 นะคะแล้วก็โรงพยาบาลในเครือด้วยที่ได้เปิดอีกหนึ่งโรงพยาบาลที่ส่งต่อสิ่งดีๆนะคะการรักษาดีๆที่ทันสมัยนะคะให้กับผู้ป่วยทุกคนนะคะจริงๆแล้วเนี่ยโรงพยาบาลรามคำแหง 2 จริงๆแล้วมันก็เหมือนบ้านหลังที่2ของต้าค่ะคือมาบ่อยมากมาตั้งแต่ ยังไม่มาตั้งแต่เปิดแรกๆเลยนะคะเรารู้สึกถึงเห็นถึง ทีมเชี่ยวชาญ professional นะคะของทีมแพทย์นะคะรวมถึงทีมงานต่างๆ เจ้าหน้าที่ต่างๆนะคะเราก็เล็งเห็นว่าน่าจะเป็นโรงพยาบาลอีกหนึ่งโรงพยาบาลที่ดีที่สุดในประเทศไทยนะคะที่สามารถทุกคนสามารถไว้ใจแล้วก็เข้ามารักษาได้ที่นี่ค่ะ
ได้ค่ะก็ยังไงถ้าเกิดว่า โรงพยาบาลเนี้ยค่ะเราพยายามตั้งใจเต็มที่นะคะที่จะตอบโจทย์ทั้งไม่ว่าจะอายุเท่าไหร่ก็ตามตั้งแต่แรกเกิดนะคะหรือว่าผู้สูงวัยนะคะแล้วก็เราพยายามจะ provide หลาย ๆ เรื่องไม่ใช่เพียงแค่เรื่องการบริการทางด้านการแพทย์นะคะเรื่องอื่น ๆ เรื่องจิตใจอย่างที่ทางมิกกี้เฮาส์ที่เราก็พยายามตั้งใจที่จะให้เด็กแรกเกิดทุกคนได้สัมผัสกับสิ่งที่ดี ๆ ที่เราคัดสรรมาให้นะคะแล้วก็เราเน้นเรื่องความสะดวกสบายนะคะเรื่องการจอดรถเรื่อง การดูแลของพยาบาลของเจ้าหน้าที่ทุกๆคนนะคะก็ยังไงถ้าเกิดว่าเราพร้อมที่จะดูแลทุกท่านนะคะก็ถ้าอยู่ใกล้แถวนี้หรือว่ามีปัญหาเรื่องโรคยากโรคซับซ้อนต่างๆเนี่ยก็สามารถมาใช้บริการได้นะคะโรงพยาบาลรามคำแหง2เนี่ยเพิ่งเปิดมาเป็นปีที่2นะคะแต่ว่าประสบการณ์ของเราเนี่ยก็ได้มาจากโรงพยาบาลรามคำแหงซึ่งเราเปิดมา 36-37 ปีแล้วนะคะก็ยังไงอยากให้ทุกคนไว้ใจนะคะแล้วก็เชื่อมั่นในคุณภาพของเราค่ะ